คุณเคยสงสัยไหมว่า ท่ามกลางกระแสความขัดแย้งที่กำลังคุกรุ่นในทะเลจีนใต้ และการแข่งขันสะสมอาวุธในภูมิภาคอาเซียน กองทัพเรือไทยเราอยู่ตรงไหนในกระดานหมากรุกระดับโลกนี้ ภาพของเรือหลวงจักรีนฤเบศรเรือบรรทุกเครื่องบินลำเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อาจเป็นภาพจำที่หลายคนมองว่าเป็นเพียงสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ แต่ในความเป็นจริง ภายใต้ผิวน้ำและเหนือท้องทะเลลึก พลังอำนาจที่แท้จริงของราชนาวีไทยกำลังถูกตั้งคำถาม บางคนบอกว่าเราคือยักษ์ที่หลับไหล บางคนกลับมองว่าเราเป็นเพียงเสือกระดาษที่เต็มไปด้วยยุทโธปกรณ์ที่ล้าสมัย แต่วันนี้เราจะมาขุดลึกถึงความลับที่โลกไม่เคยบอกคุณ เกี่ยวกับศักยภาพทางการทหารเรือของไทยในปี 2024 ที่จะทำให้คุณต้องเปลี่ยนความคิดไปตลอดกาล ตั้งแต่เขี้ยวเล็บใหม่อย่างเรือฟริเกตสมรรถนะสูง ไปจนถึงมหากาพย์เรือดำน้ำที่สั่นสะเทือนการเมืองระหว่างประเทศ อะไรคือไพ่ตายที่ไทยซ่อนไว้ และทำไมประเทศเพื่อนบ้านถึงยังคงต้องเกรงใจไทย แม้เราจะไม่มีฝูงบินขับไล่บนเรือบรรทุกเครื่องบินอีกต่อไป เตรียมตัวให้พร้อม เพราะข้อมูลที่คุณกำลังจะได้เห็นต่อไปนี้ คือการวิเคราะห์เจาะลึกที่รวบรวมจากแหล่งข่าวกรองทางทหาร และยุทธศาสตร์ทางเรือระดับสากล นี่คือบทพิสูจน์ว่ากองทัพเรือไทยแข็งแกร่ง หรือแค่ภาพลวงตากันแน่ เพื่อที่จะเข้าใจความยิ่งใหญ่ในปัจจุบัน เราต้องย้อนกลับไปมองที่รากเหง้าสำหรับคนไทย กองทัพเรือไม่ใช่เพียงแค่หน่วยงานความมั่นคง แต่คือจิตวิญญาณที่ปกป้องอธิปไตยของชาติมานานนับศตวรรษ จุดเปลี่ยนสำคัญเริ่มต้นขึ้นในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เมื่อสยามต้องเผชิญกับภัยคุกคามจากลัทธิล่าอาณานิคม เหตุการณ์วิกฤตการณ์รศ112 เป็นบทเรียนราคาแพงที่สอนให้เรารู้ว่า ถ้าเราไม่มีกองเรือที่เข้มแข็ง เราก็ไม่อาจรักษาแผ่นดินไว้ได้ นับตั้งแต่วันนั้น ราชนาวีไทยได้รับการวางรากฐานอย่างเป็นระบบ การส่งพระบรมวงศานุวงศ์ไปศึกษาวิชาการทหารเรือที่ยุโรป และการจัดหาเรือรบที่ทันสมัยที่สุดในยุคนั้นมาประจำการ คือจุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์การป้องกันเชิงรุก หัวใจสำคัญที่ทำให้กองทัพเรือไทยต่างจากประเทศอื่นในอาเซียน คือการสะสมประสบการณ์การรบจริง จากยุทธนาวีเกาะช้างที่สถานเลื่อนลั่น ไปจนถึงการปฏิบัติภารกิจในสงครามเกาหลี และสงครามเวียดนาม กองทัพเรือไทยได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความกล้าหาญและทักษะที่ไม่เป็นรองใคร นี่คือเหตุผลว่า แม้ในยามสงบ การพัฒนาขีดความสามารถทางทะเลจึงไม่เคยหยุดนิ่ง เพราะสำหรับไทย ทะเลคือเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจ และกองทัพเรือคือผู้ถือกุญแจสำคัญในการรักษาความมั่งคั่งนี้ไว้ แต่ในโลกยุคใหม่ที่อาวุธนิวเคลียร์และเทคโนโลยีล่องหนเข้ามามีบทบาท มรดกจากอดีตจะเพียงพอหรือไม่ที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในศตวรรษที่ 21 และเรือบรรทุกเครื่องบินที่ทุกคนพูดถึง แท้จริงแล้วมันคืออาวุธลับ หรือเป็นเพียงภาระราคาแพงกันแน่ เมื่อพูดถึงกองทัพเรือไทย สิ่งแรกที่ทั่วโลกนึกถึงคือ เรือหลวงจักรีนฤเบศรเรือธงลำมหึมา ที่เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำเดียวในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่นี่คือจุดที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์เริ่มดังขึ้น ย้อนกลับไปในปี 1997 เมื่อไทยเข้าประจำการเรือลำนี้ เราได้กลายเป็นจุดสนใจของคนทั้งโลก มันคือสัญลักษณ์ของการก้าวกระโดดสู่การเป็นกองทัพเรือน้ำลึก หรือ Blue Water Navy อย่างเต็มตัว แต่คำถามที่ตามมาคือ เราได้ใช้ศักยภาพของมันคุ้มค่าจริงหรือ หลังจากฝูงบิน AV-18S Matador ปลดประจำการไป หลายคนเริ่มเรียกเรือลำนี้ว่าท่าจอดเฮลิคอปเตอร์ลอยน้ำหรือช้างเผือกที่กินงบประมาณมหาศาลในการดูแลรักษาโดยที่แทบไม่ได้ออกรบจริง แต่นั่นคือการมองเพียงด้านเดียวครับ
ในความเป็นจริง เรือหลวงจักรีนฤเบศรได้ทำหน้าที่เป็นฐานบัญชาการลอยน้ำที่ทรงพลังที่สุดในยามวิกฤต ภารกิจบรรเทาสาธารณภัยครั้งใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์สึนามิปี 2547 หรือพายุโซนร้อนปาบึก ได้พิสูจน์แล้วว่า ในวันที่เกิดภัยพิบัติรุนแรง เรือลำนี้คือความหวังเดียวที่สามารถเข้าถึงพื้นที่ได้เร็ว และมีประสิทธิภาพที่สุด อย่างไรก็ตาม ในมิติของการทำสงครามสมัยใหม่ เรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่มีฝูงบินขับไล่คุ้มกัน จะกลายเป็นเป้าล่อขนาดใหญ่ท่ามกลางดงขีปนาวุธหรือไม่ นี่คือเหตุผลที่กองทัพเรือไทยต้องปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่ เพราะคำตอบของพลังทำลายล้างที่แท้จริง อาจไม่ได้อยู่ที่เรือธงลำนี้ แต่อยู่ที่เขี้ยวเล็บตัวใหม่ที่ซ่อนอยู่ในกองเรือฟริเกตสมรรถนะสูง อะไรคืออาวุธที่เพื่อนบ้านเราเกรงขามมากที่สุดในตอนนี้ ถ้าเรือหลวงจักรีนฤเบศรคือใบหน้า กองเรือฟริเกตสมรรถนะสูงก็คือเขี้ยวเล็บที่พร้อมจะขย่ำศัตรูได้ทุกเมื่อ และหัวใจสำคัญของขุมพลังนี้ก็คือ เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดช เรือฟริเกตล่องหน หรือสเตลฟ์ที่ทันสมัยที่สุดลำหนึ่งในอาเซียน ด้วยงบประมาณกว่า 1.4 หมื่นล้านบาท เรือลำนี้ไม่ใช่แค่เรือรบธรรมดา แต่มันคือป้อมปราการลอยน้ำที่อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีจากทั่วโลก ตั้งแต่ระบบอำนวยการรบจากซาบของสวีเดน ไปจนถึงอาวุธปล่อยนำวิถี ESSM และ Harpoon Block 2 ของสหรัฐ นี่คือเรือที่สามารถปฏิบัติการรบได้ครบทั้ง 3 มิติ ทั้งบนผิวน้ำ ใต้น้ำ และการป้องกันทางอากาศ ระบบเรดาร์ประสิทธิภาพสูงที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้นับร้อยในเวลาเดียวกันทำให้เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเปรียบเสมือนดวงตาของกองเรือที่ไม่มีอะไรหลุดรอดไปได้ แต่ความแข็งแกร่งของไทยไม่ได้มีดีแค่ลำเดียวครับ เรายังมีกองเรือฟริเกตชุดเรือหลวงนเรศวรและเรือหลวงตากสินที่ได้รับการปรับปรุงหรืออัปเกรด จนมีสมรรถนะเทียบเท่าเรือรบยุคใหม่ รวมถึงเรือฟริเกตจากจีน อย่างชุดเรือหลวงเจ้าพระยา ที่ยังคงทำหน้าที่ลาดตระเวนปกป้องน่านน้ำอย่างเข้มแข็ง การมีเรือฟริเกตที่หลากหลายและกระจายตัวอยู่ทั้งในฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามันทำให้กองทัพเรือไทยมีความยืดหยุ่นในการตอบโต้ภัยคุกคามสูงมาก แต่นักยุทธศาสตร์ต่างชาติมักตั้งคำถามว่า ในสงครามยุคใหม่ที่เน้นการรุกรานจากระยะไกล แค่ป้องกันน่านน้ำตัวเองจะเพียงพอหรือ กองทัพเรือไทยจึงเริ่มมองข้ามขอบฟ้าไปไกลกว่าเดิม ด้วยการสร้างกองเรือสะเทินน้ำสะเทินบกที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาค ทำไมไทยต้องมีเรือบรรทุกกำลังพลขนาดมหึมาถึง2ลำ และพวกเขากำลังเตรียมตัวเพื่อบุกหรือรับกันแน่ ถ้าเรือฟริเกตคือผู้คุ้มกันที่รวดเร็วและเฉียบคม กองเรือยกพลขึ้นบกของไทยก็คือป้อมปราการเคลื่อนที่ที่สามารถยกกองทัพทั้งกองทัพไปวางไว้ที่ไหนก็ได้ในมหาสมุทร และในนาทีนี้ไม่มีใครจะโดดเด่นไปกว่าเรือหลวงช้าง LPD 792 ยักษ์ใหญ่ลำใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้าประจำการ ด้วยความยาวกว่า 210 เมตร และระวางหับน้ำกว่า 25,000 ตัน เรือหลวงช้างลำนี้ครองตำแหน่งเรือรบที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทันทีที่แตะผิวน้ำ มันใหญ่กว่าเรือหลวงจักรีนฤเบศรเสียอีกครับ และความใหญ่โตนี้ไม่ได้มีไว้โชว์เท่านั้น ภายในท้องเรือมหึมานี้สามารถบรรทุกกำลังพลได้กว่า 600 นาย ยานรบสะเทินน้ำสะเทินบก รถถังหลัก และยังมีดาดฟ้าบินที่รองรับเฮลิคอปเตอร์ขนาดใหญ่ได้พร้อมกันถึง 3 ลำ เมื่อรวมร่างกับเรือหลวงอ่างทอง LPD 791 ที่เรามีอยู่เดิมทำให้กองทัพเรือไทยมีขีดความสามารถในการเคลื่อนย้ายกำลังรบข้ามทะเลที่น่าเกรงขามที่สุดในอาเซียน แต่นี่คือคำถามสำคัญ ทำไมไทยต้องการเรือยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่ขนาดนี้ คำตอบไม่ใช่แค่เรื่องสงครามครับ แต่มันคือยุทธศาสตร์ HADR หรือการช่วยเหลือทางมนุษยธรรมและบรรเทาสาธารณภัย ในยามที่เกิดวิกฤตการณ์ในภูมิภาค เรือเหล่านี้จะกลายเป็นศูนย์บัญชาการและโรงพยาบาลลอยน้ำที่ทันสมัยที่สุด การครอบครองเรือชั้นนี้ส่งสัญญาณชัดเจนไปยังเพื่อนบ้านและมหาอำนาจว่า ไทยมีความพร้อมที่จะรักษาผลประโยชน์ทางทะเลในระยะไกล และพร้อมที่จะเป็นผู้นำในภารกิจความมั่นคงระดับภูมิภาค อย่างไรก็ตาม ท่ามกลางกองเรือผิวน้ำที่ดูไร้เทียมทานนี้ กลับมีช่องโหว่ขนาดใหญ่ที่ศัตรูอาจใช้โจมตีเราได้จากใต้ผิวน้ำ และนั่นนำมาสู่มหากาพย์ที่ดุเดือดที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพไทย โครงการที่เต็มไปด้วยปริศนา การเมือง และเทคโนโลยีที่อาจเปลี่ยนดุลอำนาจในอ่าวไทยไปตลอดกาล ใช่ครับ ผมกำลังพูดถึงเรือดำน้ำ อะไรคือความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังโครงการ S26T
ท่ามกลางความรุ่งโรจน์ของกองเรือผิวน้ำมีช่องโหว่ขนาดมหึมาที่สั่นคลอนความมั่นคงของไทยมานานกว่า 70 ปี นั่นคือ โลกใต้ผิวน้ำครับ คุณรู้ไหมว่า ไทยเคยเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศในเอเชีย ที่มีเรือดำน้ำเป็นของตัวเอง แต่หลังจากเรือชุดหลวงมัจฉานุปลดประจำการไป เราก็กลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่หูหนวกและตาบอดใต้ทะเลทันที และนี่คือที่มาของโปรเจกต์ S26T จากประเทศจีน มหากาพย์ที่เต็มไปด้วยเครื่องหมายคำถาม ตั้งแต่เรื่องงบประมาณมหาศาล ไปจนถึงประเด็นร้อนแรงที่สุดอย่างเครื่องยนต์ เมื่อเยอรมนีปฏิเสธการขายเครื่องยนต์ MTU ให้กับเรือที่ต่อในจีนทำให้กองทัพเรือไทยต้องเผชิญกับทางเลือกที่ยากลำบาก จะเดินหน้าต่อด้วยเครื่องยนต์จีนที่ยังไม่เคยผ่านการพิสูจน์ หรือจะยกเลิกสัญญาที่อาจกระทบความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ แต่ทำไมไทยถึงยอมแลกทุกอย่างเพื่อให้ได้เรือดำน้ำมาคำตอบนั้นง่ายแต่ก็น่ากลัวครับ เพราะเพื่อนบ้านรอบตัวเราทั้งเวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย และสิงคโปร์ต่างก็มีเขี้ยวเล็บใต้น้ำที่พร้อมใช้งานแล้วทั้งสิ้น การไม่มีเรือดำน้ำในยุคที่สงครามเน้นการซุ่มโจมตี คือการเปิดบ้านรับอันตรายโดยไม่มีเกราะป้องกัน เรือดำน้ำ S26T ถูกออกแบบมาให้เป็นอาวุธล่องหนที่เหมาะกับสภาพน้ำตื้นในอ่าวไทย ด้วยระบบ AIP ที่ทำให้มันกบดานอยู่ใต้ผิวน้ำได้นานนับสัปดาห์ โดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาหายใจ แต่มันจะทำงานได้จริงตามคำโฆษณาหรือไม่ หรือสุดท้ายมันจะกลายเป็นเพียงประเด็นการเมืองที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอย่างไร การขยับตัวของไทยครั้งนี้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อสมดุลอำนาจในอาเซียน และนั่นนำเราไปสู่คำถามที่น่าตื่นเต้นที่สุด ถ้าต้องเผชิญหน้ากันจริง ๆ กองทัพเรือไทยจะรับมือกับเทคโนโลยีระดับเทพของสิงคโปร์ หรือกองเรือดำน้ำที่น่าเกรงขามของเวียดนามได้อย่างไร หากจะพูดถึงคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดในเชิงเทคโนโลยี คงหนีไม่พ้นสิงคโปร์ครับ แม้จะเป็นประเทศเกาะเล็กๆ แต่กองทัพเรือสิงคโปร์กลับถูกขนานนามว่า กุ้งพิษที่ใครกล้าแหย่ต้องเจ็บตัว เมื่อเรานำมาเทียบกับกองทัพเรือไทย เราจะเห็นภาพการต่อสู้ระหว่างคุณภาพระดับพรีเมียมปะทะกับปริมาณและยุทธศาสตร์เชิงลึก ในด้านเรือผิวน้ำ สิงคโปร์มีเรือฟริเกตชั้น Formidable ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องระบบ Stealth และการรบแบบเครือข่าย หรือ Network Centric Warfare ที่เชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบิน F-15SG และ F-35B ได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่ไทยเราก็มีเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชที่มีความสดใหม่กว่า มีขนาดใหญ่กว่า และมีระบบป้องกันตนเองที่หนาแน่นไม่แพ้กัน นี่คือการดวลกันของเรือฟริเกตที่ดีที่สุดในภูมิภาค แต่จุดที่สิงคโปร์นำหน้าเราไปไกล คือใต้ผิวน้ำครับ ในขณะที่ไทยยังรอคอยเรือดำน้ำลำแรก สิงคโปร์กลับมีเรือดำน้ำชั้น Invincible หรือ Type 218 SG ที่ออกแบบมาเพื่อน่านน้ำอาเซียนโดยเฉพาะ มันคือเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกลำหนึ่ง ซึ่งถ้าเกิดความขัดแย้งจริง นี่คือภัยคุกคามที่กองทัพเรือไทยต้องเตรียมรับมืออย่างหนัก อย่างไรก็ตาม สิงคโปร์มีจุดอ่อนที่แก้ไม่ตก คือพื้นที่เชิงยุทธศาสตร์ พวกเขาไม่มีที่ให้ถอย แต่ไทยเรามีชายฝั่งที่ยาวทั้งสองด้าน และมีเรือ LPD ขนาดใหญ่อย่างเรือหลวงช้างที่สามารถขยายอำนาจการรบออกไปได้ นอกเขตเศรษฐกิจจำเพาะได้ สรุปสั้นๆ คือ สิงคโปร์อาจจะชนะในแง่การปะทะด้วยเทคโนโลยีระยะสั้น แต่ไทยมีความได้เปรียบในแง่การทำสงครามยืดเยื้อ และการควบคุมเส้นทางเดินเรือหลัก แต่การแข่งขันในอาเซียนไม่ได้มีแค่สิงคโปร์ เพราะยังมีอีกหนึ่งประเทศที่กำลังก้าวขึ้นมาเป็นมังกรแห่งทะเลจีนใต้ ด้วยกองเรือดำน้ำที่น่าเกรงขาม และประสบการณ์การรบที่ไม่ธรรมดา ไทยจะรับมือกับเวียดนามได้อย่างไร ในสมรภูมิที่ซ้อนทับกัน หากสิงคโปร์คือเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย เวียดนามก็คือคู่แข่งที่มีความแข็งแกร่งทางทหารที่น่าเกรงขามที่สุดในเชิงปริมาณและประสบการณ์ เมื่อพูดถึงกองทัพเรือไทยและเวียดนาม เรากำลังพูดถึงสองยุทธศาสตร์ที่เดินสวนทางกันอย่างสิ้นเชิงครับ ทางฝั่งเวียดนาม พวกเขาได้สร้างกำแพงเหล็กใต้น้ำที่ทำให้ทั้งโลกต้องตะลึง ด้วยเรือดำน้ำชั้นกิโล 636 จากรัสเซียถึง 6 ลำ นี่คืออาวุธที่ถูกขนานนามว่า หลุมดำในมหาสมุทร เพราะความเงียบและพลังทำลายล้างที่รุนแรง ซึ่งถือเป็นจุดที่เวียดนามนำหน้าไทยไปอย่างชัดเจนในมิติการสงครามใต้น้ำ แต่ในทางกลับกัน กองทัพเรือไทยกลับครองความได้เปรียบเหนือผิวน้ำอย่างเบ็ดเสร็จ เรามีเรือบรรทุกกำลังพลขนาดใหญ่อย่างเรือหลวงช้าง และเรือฟริเกตล่องหนชั้นนำที่มีระบบปราบเรือดำน้ำที่ทันสมัยกว่า ขณะที่เวียดนามเน้นการป้องกันชายฝั่งด้วยเรือฟริเกตชั้นเก็บปาด และขีปนาวุธฝั่งสู่ทะเลอย่างบาสเตียนพี แต่ไทยเรากลับเน้นการสร้างกองเรือสมดุลที่สามารถออกไปปฏิบัติการไกลบ้านได้ดีกว่า คำถามที่น่าสนใจคือ ในสมรภูมิอ่าวไทยที่น้ำค่อนข้างตื้น เรือดำน้ำกิโลของเวียดนามจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพหรือไม่ หรือระบบตรวจจับอันชาญฉลาดบนเรือฟริเกตลำใหม่ของไทยจะเป็นฝ่ายชนะในเกมแมวจับหนูนี้ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือ ทั้งสองประเทศต่างก็จับจ้องทิศทางของกันและกันอย่างไม่กระพริบตา อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของกองทัพไม่ได้วัดกันแค่ที่จำนวนเรือหรืออาวุธเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีตัวแปรสำคัญอย่างหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในชัยภูมิที่ตั้ง ซึ่งอาจให้เปรียบหรือเสียเปรียบได้เพียงแค่ข้ามคืน ทำไมอ่าวไทยถึงเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนในเวลาเดียวกัน และยุทธศาสตร์สองฝั่งทะเลของไทยจะกลายเป็นกับดักหรือโอกาสในการครองอำนาจทางทะเลในอนาคต เรามาเจาะลึกพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของประเทศในส่วนต่อไปครับ ลองจินตนาการดูครับ ถ้าอ่าวไทยถูกปิดตายเพียงแค่ไม่กี่วัน เศรษฐกิจของประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้น นี่ไม่ใช่แค่การสมมุติ แต่มันคือโจทย์ที่กองทัพเรือต้องตีให้แตกทุกวินาที เพราะพื้นที่กว่า 300,000 ตารางกิโลเมตรแห่งนี้ คือแหล่งขุมทรัพย์ทางธรรมชาติ และเส้นทางลำเลียงน้ำมันที่หล่อเลี้ยงคนทั้งประเทศ จุดเด่นที่สุดของอ่าวไทยคือความตื้นครับ ด้วยความลึกเฉลี่ยเพียง 45-80 เมตร มันเปรียบเสมือนกับดักธรรมชาติชั้นดี ในมุมมองทางการทหาร ความตื้นนี้คือศัตรูตัวฉกาจของเรือดำน้ำขนาดใหญ่ เพราะมันทำให้การซ่อนตัวทำได้ยาก และเสี่ยงต่อการถูกตรวจพบได้ง่าย นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมยุทโธปกรณ์ที่ไทยเลือกใช้ จึงต้องเน้นการป้องกันน่านน้ำแบบเบ็ดเสร็จ แต่ในความได้เปรียบก็มีความเสี่ยง เพราะอ่าวไทยมีลักษณะเป็นอ่าวปิด ที่มีทางออกสู่ทะเลจีนใต้เพียงช่องแคบเดียว หากเกิดความขัดแย้งระดับภูมิภาค และการสัญจรผ่านจุดยุทธศาสตร์นี้ถูกรบกวน ไทยจะตกอยู่ในสภาวะที่ถูกตัดขาดจากโลกภายนอกทันที การรักษาเสถียรภาพในอ่าวไทยจึงไม่ได้หมายถึงการเฝ้าระวังชายฝั่ง แต่หมายถึงการมีอำนาจต่อรองเหนือผิวน้ำที่เข้มแข็งพอที่ไม่มีใครกล้าเข้ามาปิดอ่าวของเรา กองทัพเรือไทยจึงไม่ได้มองแค่การรบ แต่เขามองไปที่การรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลที่มีมูลค่านับล้านล้านบาทต่อปี ตั้งแต่แท่นขุดเจาะก๊าซธรรมชาติ ไปจนถึงท่าเรือขนส่งสินค้าหลัก แต่ว่าความท้าทายไม่ได้จบลงแค่ในอ่าวไทยครับ ในขณะที่เรากำลังยุ่งอยู่กับการจัดระเบียบในอ่าวไทย อีกด้านหนึ่งของประเทศ ทะเลอันดามันกำลังกลายเป็นสมรภูมิใหม่ที่ร้อนแรงไม่แพ้กัน เมื่อมหาอำนาจโลกเริ่มขยับเบี้ยเข้ามาประชิดประตูบ้านด้านตะวันตก ไทยจะจัดการกับพายุที่กำลังก่อตัวในมหาสมุทรอินเดียได้อย่างไร ถ้าอ่าวไทยคือหน้าบ้านที่เราต้องเฝ้าระวัง ทะเลอันดามันก็คือประตูหลังบ้านที่กำลังถูกมหาอำนาจเคาะเรียกอย่างรุนแรงครับ ในอดีตฝั่งอันดามันอาจดูสงบเงียบกว่า แต่ในปัจจุบันชัยภูมิแห่งนี้กำลังกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่ร้อนแรงที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ทำไมถึงเป็นแบบนั้น คำตอบอยู่ที่ช่องแคบมะละกาครับ เส้นเลือดใหญ่ทางการค้าของโลกที่กำลังแออัดและเต็มไปด้วยความเสี่ยง มหาอำนาจอย่างจีน สหรัฐ และอินเดีย ต่างก็กำลังจ้องมองหาทางลัด และไทยเราก็ตั้งอยู่ตรงจุดตัดนั้นพอดี โครงการแลนบริดจ์ที่เป็นข่าวดัง คือการประกาศว่าไทยพร้อมจะเป็นสะพานเชื่อมสองมหาสมุทร ซึ่งนั่นหมายความว่า ภาระของกองทัพเรือฝั่งอันดามันจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ
ต่างจากอ่าวไทยที่น้ำตื้น ทะเลอันดามันคือน้ำลึกครับ ความลึกที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้การลาดตระเวนต้องใช้เรือที่มีขนาดใหญ่ และทนทานต่อคลื่นลมแรงได้ดีกว่า กองเรือภาคที่ 3 ที่พังงาจึงต้องได้รับการเสริมเขี้ยวเล็บอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับมือทั้งโจรสลัด การค้าของผิดกฎหมาย และที่สำคัญที่สุดคือ การแสดงตัวของกองเรือมหาอำนาจที่แวะเวียนเข้ามาไม่เว้นแต่ละวัน การรักษาสมดุลระหว่างสองฝั่งทะเล คือโจทย์หินที่กองทัพเรือไทยต้องแก้ให้ได้ด้วยงบประมาณที่จำกัด เราจะวางหมากอย่างไร ไม่ให้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งกลายเป็นจุดอ่อนที่ศัตรูจะเข้าโจมตี นี่คือเหตุผลที่ไทยต้องมีหน่วยรบที่ยืดหยุ่นที่สุด และสามารถปฏิบัติการได้ในทุกสภาวะ และเมื่อพูดถึงความยอดเยี่ยมและขีดความสามารถที่ไร้ขีดจำกัด ไม่มีใครเหนือไปกว่าหน่วยรบที่ถูกขนานนามว่า มนุษย์กบของไทย พวกเขาคือใคร และทำไมแม้แต่นักรบระดับโลกยังต้องยอมรับในความโหดของการฝึกฝนแบบไทย เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ของเรือรบราคาหมื่นล้าน มีสิ่งหนึ่งที่เทคโนโลยีไม่สามารถทดแทนได้ นั่นคือ หัวใจของมนุษย์ครับ และในกองทัพเรือไทย ไม่มีหน่วยรบใดที่จะสร้างความเครงขามได้เท่ากับ หน่วยทำลายใต้น้ำจู่โจม หรือที่เราคุ้นหูกันในชื่อ หน่วยซีลไทย การจะได้ประดับตราฉลามขาวคู่กับคลื่นบนหน้าอกไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาต้องผ่านบททดสอบที่โหดหินที่สุดในประเทศ โดยเฉพาะสัปดาห์นรก 120 ชั่วโมงแห่งการอดนอน ความหิวโหย และแรงกดดันมหาศาลที่บีบคั้นทั้งร่างกายและจิตใจจนถึงขีดสุด คำขวัญของพวกเขาคือ ไม่ใช่ผู้กล้าหาญเท่านั้นที่จะเป็นนักทำลายใต้น้ำจู่โจมได้ แต่ต้องเป็นผู้ที่มีจิตใจเหนือมนุษย์ครับ ทั่วโลกได้ประจักษ์ถึงความสามารถของพวกเขาในภารกิจกู้ภัยถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เหตุการณ์นั้นไม่ได้แสดงแค่ทักษะการดำน้ำที่ยอดเยี่ยม แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญที่พร้อมจะสละชีพเพื่อผู้อื่น การมีหน่วยรบพิเศษที่ได้รับความเชื่อถือระดับสากลทำให้กองทัพเรือไทยมีขีดความสามารถในการสงครามนอกรูปแบบที่ศัตรูไม่สามารถคาดเดาได้ ไม่ว่าจะเป็นการต่อต้านการก่อการร้ายทางทะเล การคุ้มครองผลประโยชน์ในพื้นที่เสี่ยง หรือการจารกรรมข้อมูลลับ ซีลคือดาบปลายปืนที่แหลมคมที่สุดของไทย แต่ในโลกที่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน แม้นักรบที่เก่งที่สุดก็ไม่สามารถสู้ได้โดยลำพังครับ ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของไทยยังมาจากการมีมิตรแท้ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ทำไมการฝึกโคบราโกถึงเป็นเครื่องหมายยืนยันว่า ไทยคือจุดยุทธศาสตร์ที่สหรัฐจะไม่มีวันยอมเสียไป และความสัมพันธ์ที่ต้องรักษาสมดุลระหว่างสองยักษ์ใหญ่โลก จะส่งผลต่อกองทัพเรือในทศวรรษหน้า การมีเรือรบที่ทันสมัย และนักรบที่เก่งฉกาจอาจยังไม่เพียงพอ ในโลกที่มีความผันผวนสูงครับ หัวใจสำคัญที่ทำให้กองทัพเรือไทยทรงอิทธิพลในเวทีโลก คือเครือข่ายพันธมิตร และศิลปะการทูตที่หาตัวจับยากครับ
คุณคงเคยได้ยินชื่อ Cobra Gold ใช่ไหมครับ นี่ไม่ใช่เพียงการฝึกทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่มันคือการประกาศก้องว่า ไทยคือหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของสหรัฐในภูมิภาคนี้ การฝึกร่วมกับกองทัพเรือที่ทันสมัยที่สุดในโลกทำให้ทหารเรือไทยได้รับถ่ายทอดเทคโนโลยี และหลักนิยมการรบระดับสากล ซึ่งเงินมหาศาลก็ซื้อประสบการณ์แบบนี้ไม่ได้ แต่สิ่งที่ทำให้เหล่านักวิเคราะห์ทั่วโลกต้องทึ่ง คือความสามารถในการเหยียบเรือสองแคมอย่างชาญฉลาดของไทย ในขณะที่เราซ้อมรบอย่างเข้มข้นกับสหรัฐ เราก็ยังคงมีการฝึก Blue Strike ร่วมกับกองทัพเรือจีนอย่างต่อเนื่อง นี่คือตำราการทูตไผ่ลู่ลม ฉบับราชานาวีไทย ที่ทำให้เรากลายเป็นจุดเชื่อมต่อสำคัญที่ทั้งโลกตะวันตกและตะวันออกไม่อยากเสียไป การวางตัวเป็นมิตรกับทุกฝ่าย แต่ไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างให้ใครทำให้กองทัพเรือไทยมีอำนาจต่อรองสูงมากในอาเซียน อย่างไรก็ตาม การพึ่งพาเทคโนโลยีและอาวุธจากต่างประเทศเพียงอย่างเดียว คือความเสี่ยงที่ไม่อาจมองข้าม หากวันหนึ่งความขัดแย้งลุกลามจนมีการคว่ำบาตรไทยจะทำอย่างไร คำตอบของเรื่องนี้ซ่อนอยู่ในอู่ต่อเรือภายในประเทศครับ คนไทยหลายคนอาจยังไม่รู้ว่า เรากำลังก้าวจากการเป็นผู้ซื้อมาเป็นผู้สร้างอย่างเต็มตัว อุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยไปไกลแค่ไหนแล้ว และเรือรบ Made in Thailand ลำไหน ที่กำลังทำให้เพื่อนบ้านต้องหันมามองด้วยความทึ่ง คุณรู้ไหมครับว่า เรือรบที่ลอยลำอยู่ในน่านน้ำไทยตอนนี้ หลายลำไม่ได้ข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากต่างแดน แต่ถูกสร้างขึ้นด้วยฝีมือคนไทย บนแผ่นดินไทยนี่เอง นี่คือความลับของความมั่นคงที่ยั่งยืนที่สุด นั่นคือการไม่ต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจในยามวิกฤต ความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจที่สุด คือเรือหลวงกระบี่ และเรือหลวงประจวบคีรีขันธ์ เรือตรวจการไกลฝั่งสมรรถนะสูงที่ต่อขึ้นในไทยโดยความร่วมมือกับบริษัทระดับโลกอย่าง BSE Systems เรือเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรือตรวจการธรรมดา แต่มันถูกออกแบบให้ติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีฮาพูน ซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างสูง เทียบเท่าเรือรบหลัก
การที่เราสามารถต่อเรือรบเองได้ ไม่เพียงแต่ช่วยประหยัดงบประมาณมหาศาลจากการนำเข้า แต่ยังเป็นการสร้างองค์ความรู้และการจ้างงานในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ การซ่อมบำรุงที่ทำได้เองในบ้านเราทำให้กองเรือมีความพร้อมรบสูงกว่าการต้องรออะไหล่จากต่างประเทศเป็นเดือนๆ อู่ต่อเรืออย่างกรมอู่ทหารเรือ หรืออู่ต่อเรือภาคเอกชนอย่างบริษัทมาสัน ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า มาตรฐานการต่อเรือของไทยนั้นอยู่ในระดับสากล และเรากำลังเริ่มขยายตลาดไปสู่การส่งออกยุทโธปกรณ์ให้กับประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย นี่คือก้าวสำคัญที่จะเปลี่ยนให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมเรือรบของอาเซียน แต่ทว่าท่ามกลางภาพความสำเร็จที่ดูสวยงามนี้ กองทัพเรือไทยยังคงมีจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ใต้พรมครับ ปัญหาที่เทคโนโลยีหรือความภาคภูมิใจเพียงอย่างเดียวอาจแก้ไม่ได้ งบประมาณที่ถูกตัดลด ยุทโธปกรณ์ที่เริ่มล้าสมัยตามกาลเวลา และการขยายตัวของภัยคุกคามรูปแบบใหม่ กองทัพเรือไทยกำลังเดินมาถึงทางแยกที่อันตรายที่สุดหรือไม่ อะไรคือความท้าทายที่จะตัดสินอนาคตของพวกเราในอีก 10 ปีข้างหน้า อย่างไรก็ตาม ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่มีกองทัพใดที่ไร้ช่องโหว่ครับ และสำหรับกองทัพเรือไทย เรากำลังยืนอยู่บนเส้นด้ายที่ตึงเครียด ระหว่างความทะเยอทะยานกับความเป็นจริงของงบประมาณ
ปัญหาใหญ่ที่สุดคือ งบประมาณที่จำกัดและไม่แน่นอนครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา กองทัพเรือต้องเผชิญกับการตัดลดงบประมาณอย่างหนัก จากสถานการณ์เศรษฐกิจและการเมืองภายในประเทศ ทำให้โครงการจัดหาอาวุธสำคัญหลายโครงการต้องล่าช้าออกไป หรือแม้กระทั่งถูกยกเลิก การมีเรือที่ดี แต่ไม่มีงบประมาณเพียงพอสำหรับการฝึกซ้อม หรือการบำรุงรักษาอย่างเต็มรูปแบบ คือความเสี่ยงที่น่ากังวลที่สุดครับ นอกจากนี้เรายังมีปัญหาเรื่องยุทโธปกรณ์ที่เริ่มล้าสมัย แม้เราจะมีเรือฟริเกตลำใหม่ แต่เรือส่วนใหญ่ในกองเรือยังคงเป็นเทคโนโลยีจากยุคสงครามเย็น ซึ่งหากต้องเผชิญกับสงครามโดรน หรือการโจมตีทางไซเบอร์ที่กำลังเปลี่ยนโฉมหน้าโลกใบนี้ ระบบป้องกันเดิมๆของเราจะเพียงพอหรือไม่ นี่คือคำถามที่นักยุทธศาสตร์ไทยต้องหาคำตอบให้เร็วที่สุดครับ และที่มองข้ามไม่ได้เลยคือ การแข่งขันสะสมอาวุธในภูมิภาค เมื่อทุกประเทศรอบบ้านเราต่างก็เร่งยกระดับกองทัพเรือให้ทันสมัยขึ้นอย่างก้าวกระโดด ความได้เปรียบที่เราเคยมีอาจจะเลือนหายไปในเวลาเพียงไม่กี่ปี ไทยกำลังวิ่งไล่ตามเทคโนโลยี หรือเรากำลังถูกทิ้งไว้ข้างหลังกันแน่ แต่ท่ามกลางพายุแห่งความท้าทายนี้ กองทัพเรือไทยยังมีไพ่ใบสุดท้ายที่จะตัดสินอนาคตและทิศทางของประเทศในทศวรรษหน้าด้วยครับ
บทสรุปของเรื่องนี้คืออะไร ไทยจะเป็นมหาอำนาจทางทะเลที่แท้จริง หรือจะเป็นเพียงผู้เล่นที่คอยประคองตัวในกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก และคุณในฐานะผู้ชม คุณคิดว่ากองทัพเรือไทยของเรา พร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้แล้วหรือยัง มาถึงส่วนสุดท้ายของมหากาพย์นี้ครับ สุดท้ายนี้กลับมาสู่คำถามที่เราตั้งไว้ในตอนต้นครับ กองทัพเรือไทยคือยักษ์ที่หลับไหล หรือเป็นเพียงภาพลักษณ์ที่สวยงาม หลังจากที่เราได้เจาะลึกทุกมิติ ตั้งแต่เรือรบที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ไปจนถึงจิตวิญญาณของหน่วยซีล และศิลปะการทูตที่แยบยลคำตอบนั้นชัดเจนในตัวมันเองครับ กองทัพเรือไทยในปัจจุบันไม่ใช่กองทัพที่เน้นการรุกราน แต่คือกองกำลังเพื่อสันติภาพและความมั่นคง ที่ต้องแบกรับภาระมหาศาลในการปกป้องผลประโยชน์ของชาติ มูลค่านับล้านล้านบาท วิสัยทัศน์สู่ปี 2030 ของเราไม่ใช่แค่มีอาวุธที่ล้ำสมัยที่สุด แต่คือการสร้างกองทัพที่ฉลาด ที่สามารถใช้เทคโนโลยีและพันธมิตร ในการยับยั้งสงครามก่อนที่มันจะเริ่มต้นครับ เราอาจมีงบประมาณที่ไม่มากเท่ามหาอำนาจ แต่สิ่งที่เรามีคือชัยภูมิที่ไม่มีใครเลียนแบบได้ และคนที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างดีที่สุด อนาคตของราชนาวีไทยไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเรือดำน้ำเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะรักษาสมดุลระหว่างเทคโนโลยี งบประมาณและยุทธศาสตร์ท่ามกลางความขัดแย้งของขั้วอำนาจโลกได้อย่างไรครับ ทะเลไม่เคยหลับไหล และกองทัพเรือไทยก็เช่นกัน ในฐานะคนไทย เราอาจมีความเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องนโยบาย แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้คือ ความสำคัญของรั้วของชาติทางทะเลแห่งนี้ ที่จะเป็นหลักประกันว่า ลูกหลานของเราจะยังมีทรัพยากรและอธิปไตยให้ภาคภูมิใจต่อไป แล้วคุณล่ะครับ หลังจากได้รับชมข้อมูลทั้งหมดนี้ คุณคิดว่ากองทัพเรือไทยควรเดินหน้าไปในทิศทางใด ควรเน้นการต่อเรือเองในประเทศให้มากขึ้น หรือควรจัดหาเรือดำน้ำมาให้ครบฝูงบินโดยเร็วที่สุด คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นของคุณไว้ด้านล่างได้เลยครับ เราอยากฟังทุกมุมมองเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ หากคุณชื่นชอบการวิเคราะห์เจาะลึกยุทโธปกรณ์และยุทธศาสตร์ทางทหารแบบนี้ อย่าลืมกด subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่จะพาคุณไปสำรวจความลับของกองทัพทั่วโลก สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ